ที่จังหวัดพิจิตรวันนี้จากสถานการณ์แม่น้ำยมเอ่อล้นตลิ่งไหลท่วมบ้านเรือนประชาชนและพื้นที่การเกษตรเป็นบริเวณกว้างและมีแนวโน้มแผ่ขยายวงกว้างเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องระดับน้ำในแม่น้ำยมที่สถานีวัดระดับ Y17 บ้านสามงามอยู่ที่5เมตร50เซนติเมตรโดยวันนี้นายสุวิทย์ วชโรทยางกูลผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรได้ประกาศพื้นที่ภัยพิบัติจากอุทกภัยเพิ่มเติมอีก3อำเภอในลุ่มน้ำยมคืออำเภอวชิระบารมีอำเภอโพประทับช้างและอำเภอบึงนารางเป็นอำเภอที่4ของลุ่มน้ำยมความเสียหายจากอุทกภัยทั้งจังหวัดเป็น7อำเภอ18ตำบล112หมู่บ้านประชาชนได้รับความเดือดร้อน 2,823 ครัวเรือนพืชผลทางการเกษตรเสียหาย 4,870 ไร่ถนนเข้าออกหมู่บ้าน 22 สายส่วนความเสียหายอื่นๆอยู่ระหว่างการสำรวจทั้งนี้จังหวัดพิจิตรได้อนุมัติเงินทดลองราชการให้อำเภอละ1ล้านบาทเร่งให้การช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ตามจังหวัดทหารบกเพชรบูรณ์ได้นำกำลังพล12นายและรถบรรทุกขนาดใหญ่จำนวน1คันเรือท้องแบน1ลำให้การช่วยเหลือประชาชนในอำเภอสามงามอย่างต่อเนื่องส่วนอำเภอทับคล้ออำเภอสักเหล็กและอำเภอวังไสพูนที่ประสบอุทกภัยจากน้ำป่าไหลหลากก่อนหน้านี้สถานการณ์คลี่คลายใกล้สู่ภาวะปกติแล้วคณะกฤษมัชฌิมา Phichit Live News รายงานครับ